ในโทรศัพท์เครื่องนี้ มีความทรงจำดีๆของเราทั้งสองคน เก็บไว้ทั้งมากมายเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณจะลืมผม ผมก็เลยต้องแอบถ่ายรูปของคุณเก็บไว้ ผมก็แค่อยากจะเก็บรูปถ่ายของเราสองคนไว้ให้ได้มากที่สุด ตอนที่คุณยังจำผมได้อยู่
พี่ฟ้า ข้างขวาไม่ใช่เหรอ
ผมก็แค่อยากจะเก็บรูปถ่ายของเราสองคนไว้ให้ได้มากที่สุด ตอนที่คุณยังจำผมได้อยู่
พี่ฟ้า
นั้น ถึงแม้ว่าในอนาคต คุณจะจำผมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คุณจะจำความทรงจำดีๆของเราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่ผมสัญญานะ ว่าผมจะอยู่เคียงข้างคุณ ผมจะดูแลคุณ ผมจะรักคุณแบบนี้ตลอดไป เดี๋ยวผมจะไม่ล็อกประตู ถ้าคุณกลับมาแล้ว คุณก็เข้ามาได้เลย
ไม่ใช่สิ ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มันมีปัญหานะ คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหม
มันสำคัญด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
นี่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ
คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหม
มันสำคัญด้วยเหรอ นี่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ
นี่มันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ
คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหม